คำทำนายวันที่ 15 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม ความอดทน ความรับผิดชอบ และความสุขุมเยือกเย็น อันเป็นคุณสมบัติเด่นของท่าน จะสอดคล้องกับพลังงานที่สงบนิ่งของวันพระเป็นอย่างดี วันนี้เป็นวันที่ท่านจะสามารถจัดการกับภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถหาเวลาสำหรับการพักผ่อน และไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตได้อีกด้วย เป็นวันที่เหมาะกับการทำงานใหญ่ที่ต้องใช้ความอดทนและสมาธิสูง หรือการวางแผนระยะยาวสำหรับอนาคต การงาน ท่านจะสามารถจัดการกับงานที่มีความซับซ้อนและแรงกดดันสูงได้อย่างดี ความนิ่งและความมั่นคงของท่าน จะทำให้เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชารู้สึกไว้วางใจ เป็นวันที่ดีในการวางโครงสร้าง ระบบงาน หรือการแก้ไขปัญหาที่เรื้อรังให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี ความละเอียดรอบคอบของท่านจะช่วยป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ การเงิน การเงินมีความมั่นคงสูง และมีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาวที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งกับการวางแผนการออมเพื่ออนาคต หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำและมีความมั่นคงสูง เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือพันธบัตรรัฐบาล ความรัก คนโสด อาจยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากนัก เพราะกำลังมุ่งมั่นกับการสร้างความมั่นคงในชีวิตด้านอื่นๆ แต่หากมีโอกาสได้พบเจอใคร ก็จะเป็นคนที่จริงจัง มีความรับผิดชอบ และมองหาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเช่นเดียวกับท่าน คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจดูเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง ความไว้วางใจ และความรับผิดชอบที่มีต่อกัน การกระทำที่สม่ำเสมอ และการอยู่เคียงข้างในยามที่ต้องการ คือเครื่องพิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่ต้องระวังโรคที่เกิดจากความเครียดสะสม และความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก เช่น โรคกระเพาะอาหาร อาการปวดหลังและบ่าไหล่ การหาเวลาพักผ่อนอย่างจริงจัง และตัดขาดจากเรื่องงานบ้างเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง การได้อยู่กับธรรมชาติ หรือทำงานดิน เช่น การทำสวนจะช่วยฟื้นฟูพลังงานได้ดี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การมองโลกในแง่ร้ายเกินไป หรือการยึดติดกับความทุกข์ในอดีต อาจเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งท่านไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า พลังงานของวันพระในวันนี้ เป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้ฝึกฝนการปล่อยวางและให้อภัย ทั้งต่อผู้อื่นและต่อตนเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ให้เรียนรู้ที่จะมอบหมายงานและไว้วางใจผู้อื่นบ้าง ไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว ด้านการเงิน ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อวางแผนการเงินสำหรับวัยเกษียณอย่างเป็นระบบ ด้านความรัก ลองหาเวลาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายร่วมกัน โดยไม่ต้องพูดถึงเรื่องงานหรือเรื่องเครียดๆเลย เพื่อให้ความสัมพันธ์ได้มีพื้นที่สำหรับความสุขที่เรียบง่าย